มาแล้วเนี่ยแน่แน่แน่บ่หยุดกว่าทุบเบิงหยุดคือบ่หยุดบ่ขายก็บ่ต้องขาย
ไก่รถไก่รถไก่มาแล้วค่ะรถไก่ไก่ไก่
เอ้อนักเลงเว้ย
ไก่ค่ะยานักเลง
เอามาเอามา
ไก่ค่ะไก่ไก่
มีอย่างแน่แยะมาเอาพาคิริ้วนะ
แล้วผู้เบาไข่ไก่เราแท้โห
เมียเมียบอกคันไหนมีได้ครับ ลูกสอง
คุณ
มีอะไรบ้าง
เมียบ่มี
หนูก็ลูกซองได้หนูน่ะ
นะครับ
เมียบ่มี
เมียบ่มีลูกสองครับ
น้ำจิ้มซีฟู้ดหมดแล้วเหรอ
ลูกสอง
เบิดเอาพี่เบิดเบิดบ่มีเลยครับ
นี่นี่นี่อันนี้เพลมัน
อ้าคือบดไวแท้เนาะ
มึกนะเมมึก
ขายดีเด้อกินซีฟู้ดนะ
นี่
ถ้าคิดข้านเฮ็ดเองไหม
อืม
มีอย่างแน่แนะนำมา
ขาหมูครับยาย
ป้ากระเบิ่งยายแน่ยายบ่ได้ให้อ้วนได้ อ่า
หน้าหนาวต้องสะสมไขมัน
แย้ม แย้มแย้มแย้มมึงบอกว่ามึงเอาเอาอะไรวะผ้าคีริ้ว
มึก ผ้าขี้ริ้วก็บ่มี
เบิดเบิดครับ เบิดเบิด
อ่า
เอาอันนี้บ่ได้บ่
ได้ได้ได้ครับ
มันยังคันแทนบึก
ปากน้ำบัวครับ
แย้มเอาแม่เอาแม่เอาชิ้นหนึ่ง
กูบ่มา
ปากน้ำบัวเอา
เอามันบ่มักอย่าพาว
บัวมากกว่าครับ
มึงแล้วเอาให้ไอ้สากินน้ำเอาเถอะ
มาบ่บ่มีหยังวะปลาหมึกบ่มีบ่
ปลาหมึกบ่มีครับนาย
ไม่หยังอีก มันคือโชคเศร้าเงางอย คือสิวเยอะแท้
ผมนะ
เออ
อันนี้สิว มันบ่เป็นสิวธรรมดาเด้นี่
สิวยังวะ
บ่ค่อยได้ออกงานนักเทีย
โอ้ยเนาะ
ตายหาถ่ายตัวของ
ยุยยุยเอาเอายังก็หิบเอา เพิ่นสิไปเนาะ
เรียกเลยครับเรียกเลย
มึงเอาละแม่
นี่สามตันนี่ครับนี่สามตันนี่ครับ
โอ้ย เอาไปพอดีแล้วมันหายหัวนะ
ไม่จากรถสดจากถังนี่นะเพื่อนไง
งัวได้มึกเนาะมึก
อื
ไก่ผู้เบา
ม
หมึก
ก็หอมหอมผู้เบาเนาะ
นะครับ
อืมเอ้ยว่าสิมีหมึกมีหยังวะมีหยังอีก
เรียกเลยครับ นี่นี่ครับสันคอหมูนี่ครับ
สักบาทแล้วนะ
รถหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทครับ
โอ้ย มีเงินอยู่ร้อยเดียวมาแต่ขัวหอย
เอาร้อยเดียว
เจ็ด
ไหม
ก็ได้ครับ
สิบบาท
อืมไม่มี
ร้อยเดียวก็ได้ครับ
เอาอย่าง
ผ้า
ผมร้อยเดียว
อื่นก็ได้เว้ย
ผ้าคีริ้วหมดเหรอ
เอา
หมดแล้วพี่
เพื่อไอ้ถากินอย่าเลือกไอ้ถากิน
หมดเลย
อันนี้แม่ยังอันนี้
ได้
ไอ้เนื้อไก่ครับผมนะ
เนื้อไก่
แม่นครับ
เออเอาชุบแป้งทอดอร่อย
เป๊กเลยผมนี่เบิดเลยบ่แนวเป๊ก
บ่ ไว้ผู้ช่างมาแล้ว
บ่โอ้เบิดขวดเดียวนึงนะ
อืม พอเลอสามแล้ว
บ่ว่าจะไปกินกันดอกผมว่า
ไปกินแม่ขนาดไปเอามาให้มันไป
บ่เอาเล่นซื้อเอาเล่นซื้อ
ไปเอามาให้มันไปนะ
ผมบ่กินผมบ่กิน ผมบ่กินผมบ่เล่นซื้อเด้อผมเลิกแล้ว ผมเลิกมาได้สามปีเลย
อันนี้ผู้เหลือนี่
ปลาหมึกก็หมด
เปิดพิสดารอหย่าง
ปลาหมึกแม่นครับ อันนั้นหมูเด้งครับ
หมึกก็หมดเหรอ
ยุยเอาแม่โมเดล
กินแล้วนี่นกินแล้วนอนซื้อไว้ได้ครับยายยามมื้อแลงนี่
ยุยยุย ยุยยุยเอาแม่แม่แม่
เอาไปทำอะไร
รุ่นนี้หกสิบแล้ว
เอาไปทำอะไร
เอาตับมาดีกว่าหนึ่งร้อยบาท
ได้ครับได้ครับ
โอเคไหม
ครับผม
เมียน่ะเอานะเอาตับแม่งโลดเอาตับเอาตับคนขายความไหม
ครับคนขายหมดแซ่บหรอกยาย
แม่น
อันนี้อันนี้อันนี้ทำอะไรกินได้
ว่าจังสั้นแหละ คือสิบ่แซ่บไหม
เก้าสิบบาทครับ
ฮะ
ไตตับแล้วมันยังแซ่บ
ทำอะไรกินเนี่ย
เก้าสิบบาทครับเนื้อไก่หั่นครับ
เอาทำอะไรกิน เอาทอดเหรอ
นี่
ทอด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 กันเลยครับ
กะเพราเหรอ จุดแป้งทอดเหรอ
แล้วเป็น
โอ้โหลุงเตรียมพึ่งพื้นบ่
ซุปแป้งทอดได้ครับ
หึ
ขา
โลเท่าไหร่
พึ่งพื้นมาจาก
เก้าสิบบาทครับ
อาโลหนึ่ง
ขามันมีอยู่
ขามีครับมีครับ
เอาขานี่สามสิบบาท
ได้เลยครับ
โอ้ย มีเงินอยู่บ่วะ
แถมให้ด้วยนะ
ได้เลยครับ จัดไปอย่าให้เสีย
เอิญเอิญ เอิญสพีบ่นะเขาเก๋บ่เอิญสพีนะ
ฮะ
โลจักปี
ผมนะ ผมสิบสิบแปดปีนะแต่ว่าหนาผมมันออกก่อนอายุซื้อ
หนังเนื้อเนื้อมัน
แมนบอ
แม่น <laughs> เอาเล่นซื้อเอาเล่นซื้อ
แล้วคอยหาเงินก่อนนะ
หน้าตาผมมันออกก่อนอายุซื้อครับ
โลจักปี
สามอุ้ยมาหาถามอายุกันเถอะ
แบ่งพันเลย
อ้าว
สามสามสิบสามสิบ
แบ่งพันแบ่งพัน เบิ่งแบ่งพัน
สามสิบ
พันอะไรยาย
สามสิบเหรอ
สามสิบครับ
สามสิบสามแล้ว
บ่เออนั่นแล้วก็ถึกแล้ว
อืม
นี่ยังแบ่งพันครับยายนี่ยังแบ่งพัน
พันจะ พันจะไหนยายเอ้าคอยว่าเจ้าตาลายไหม
ยายมาหาปันประสาทผมนะยาย เอาอย่างก็ได้ขา
ขาขามันขาหนึ่ง
เลยครับ
ขายังขามัน ลุงเตรียมบ่ได้มีขามันเด้อขาไก่
ครับครับ
เจ้าว่าผิด
ครับครับ
อืม
ขอบคุณครับยาย
ไป
เอาอย่างอีกบ่ครับ
เบิดแล้ว
มา
สิไปแก้มันนี่แหละ
โมโว้ยก็ไปลวกไหมครับ
เอาอยู่อะเอาอยู่อะ
เอาเลยครับผมเอาเลยนี่ซื้อผมเลิกแล้ว ผมเลิกแล้ว ผม
บ่ได้เชื่อดอก
สิ่งอบายมุขทั้งหลายผมเลิกเลย
เฮ้ยว้าวเด้
บ่เลิกแต่แนวเดียวนั่นล่ะ
โอเคค่ะที่ไปขับรถดีๆเด้อ
ครับ ครับขอบคุณครับ
พาเมื่อหาลูกหาเมียเด้อย่าแวะข้างทางเด้ให้แท้ยายนี่ก็ได้ ไปแล้ว โอเคค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยค่ะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ